ค่ะ บริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็นเอเย่นต์รถ และเครื่องอะไหล่รถยนต์ยี่ห้อต่างๆนะคะ มีดังนี้ ห้าง ยอรอ อันเดอร์อยู่ที่สี่กักพญาศรีเป็นเอเย่นต์รถยนต์ห้างอดัมโอเบิล เมืองรัสเซลไฮ บริษัทอู่บางกอกทุนจำกัดอยู่ยานนาวาเป็นเอเย่นต์รถ ซินเดอเรอร์ รถยนต์ไซเรนไนท์รถยนต์โฟล์ค หรือฟอร์ดรถยนต์บรรทุกของและรถยนต์โดยสารห้างสตาร์ท กับเป็นเอเย่นต์ขายเครื่องอะไหล่รถยนต์ยี่ห้อต่างๆดังกล่าวข้างต้นตลอดจนทำการขายยางรถยนต์ทั้งยางนอกยางในของยี่ห้อมิชลิน อันหนึ่งที่บริษัทนี้มีโรงแก้รถยนต์อู่ซ่อมขนาดใหญ่ สามารถรับแก้ได้พร้อมๆกันทีเดียวถึง20คัน นับเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยสมัยนั้น ห้างคอมตรัว ฟังแซ ดูเซียม โทษค่ะดูเซียม ตั้งอยู่ที่ถนนสี่พระยาเจ้าของห้างเป็นชาวฝรั่งเศสชื่อมองซิเออร์เปอร์แอม ลอเต้เป็นเอเย่นต์รถยนต์ของฝรั่งเศส ห้าง SAB โซไซเอเต อานอนบิมเบส ออฟฟิศใหญ่อยู่ถนนเจริญกรุงสี่แยก SB ในปัจจุบันสี่แยกนี้ได้รับ จากชื่อห้างนี้ซึ่งตั้งอยู่เป็นเอเย่นต์รถยนต์และเครื่องอะไหล่ โคมรถยนต์ เบอร์รอริโอและยางมิชลินกับมีโรงแก้รถยนต์เสียอีกหนึ่งโรง บริษัทสยามฟลอเรสทุนจำกัดเป็นเอเย่นต์รถยนต์เปอร์ยู หรือเปอร์โย ห้างของหลุยเรียวโนแวร์เป็นเอเย่นต์ยางรถยนต์หลายยี่ห้อ บริษัท วินเซอร์ห้างสีตาเป็นเอเย่นต์รถยนต์ แกเยนอขนาด 18 แรงม้า 4 สูบของบริษัท ซูเอต ดูเซอร์อโท โมบิล ฟาบริกกับมีโรงแก้รถ1โรง ห้างแอลโบ เฮอร์สตรีตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัยประตูสามยอดเป็นเอเย่นต์รถยนต์ โลตัสรถยนต์อาก้าและรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆอีก 2-3 ยี่ห้อ ห้าง บันเดอร์แอนด์เว็บเจนตั้งอยู่ที่สี่กั๊กพญาศรีเป็นเอเย่นต์รถยนต์ เอสเซนซ์ซึ่งกินน้ำมัน เบนซินถึง 25 ไมล์ต่อ 1 แกลลอน คุณภาพของรถยนต์ยี่ห้อนี้พิเศษกว่ายี่ห้ออื่นๆ คือใช้เหล็กกันชนอย่างดี ประตูหน้าต่างปิด เปิดได้สะดวก ยี่ห้อ ติ๊ดเฮงตั้งอยู่ที่ หน้าวังบูรพาขายเครื่องอะไหล่รถยนต์และเป็นเอเย่นต์ยางรถยนต์ของห้าง นอร์ บินติส รับเบอร์ กรินเซอร์ การรับจ้างปะยางรถยนต์ด้วยเครื่องไฟฟ้า รวมถึง ขายน้ำมันเบนซิน น้ำมันเครื่องและจระบี รถยนต์ขับไปก็ต้องหาที่เติมน้ำมัน เวลาจะเติมน้ำมันรถยนต์ ตามร้านขายน้ำมันก็เอากรวยน้ำมันแหย่ลงไปในที่เติมน้ำมันรถ แล้วก็เอาน้ำมันซึ่งบรรจุปี๊บเทลงไปตามความต้องการ ซึ่งการเติมน้ำมันด้วยวิธีนี้บางครั้งก็เกิดไฟลุกไหม้ ถลอกปอกเปลือก ทั้งคนขับและคนเติมน้ำมัน เนื่องจากความสับเพร่าเผลอเรอไม่ดับบุหรี่ที่สูบ เดี๋ยวกลับมารับฟังช่วงสุดท้ายของรายการนะคะว่าสำหรับ ร้านค้าน้ำมันในสมัยนั้นปรากฏอยู่ทั่วพระนคร ไม่มากเหมือนสมัยนี้จะมีร้านไหนบ้าง ค่อยกลับมารับฟังค่ะ